กินข้าวอยู่นี่เดือนสกาวเพิ่นเว้าอีหยัง
เพราะว่าความตั้งใจความตั้งใจ ที่ในเนี่ยนี่คันใดมานี่ใจนี่อยากจะไปทำบุญเก้าวัดผลเด้
เพิ่นได้รับพินเงิน YouTube ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิไปทำบุญไส
บัดนี้มันมันได้เกินมากเกินกับมันมันมาเร็ว แต่ว่าสิไปให้ครูบาอาจารย์ก่อน
เงิน YouTube ประสบความสำเร็จนี่
ครับกินเลยครับ
อืม
สิให้ผู้ใดแหน่เดือน
แม่นก็สิให้ราชสำนักสงฆ์แฮวัน แล้วก็สิให้ศิลาราม แล้วก็สิให้ล้านโพ
เนาะผู้ผู้เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์
ผู้เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ที่
เออ
ทำให้เฮามีทุกมือนี่ ที่เพิ่น
อืม
เฮาจะไปตอบแทนว่ามันมันตอบแทนบ่ได้ดอก พวกนี้ มันเป็นกำลังใจมีความกำลังใจที่เฮาทำงานสู่ขึ้นมา แต่ว่าว่าคือว่าสำนักสงฆ์นี่
อืม
คือบ่ได้มีหยังเฮาบริสุทธิ์ใจ เราเป็นคนเดินไป
นั่นก็เป็นที่ทำงานของเราเนาะ
แล้วก็ ใช่มันเป็นที่ทำงานของเรา
เป็นที่
เป็นครูบาอาจารย์แหละบอกถึงทุกคนเฮาเฮาเฮาให้เกียรติเบิดทุกคน
เอ่อเป็นครูบาอาจารย์ อืม
บ่บ่มีว่าตรงนี้ไม่ดีเฮาบ่เคยไปว่าตรงนี้บ่ดีจักเที่ยเราไปนี่เข้าไปทำข่าวนี่คือเขาเป็นครูเฮาเบิดเด้เครื่องไปเสียกับสร้างเครื่องมานี่เขาเป็นครูเฮา สิบ่ลืมบุญคุณไผทั้งนั้นจังซี่นะก็เลยสิแบบโอ้ดีใจแฮงมื้อนี้
อืม ได้รับพินจาก YouTube
ได้รับพิน บ่ได้รับพินดอกแต่ว่า
เพิ่นได้เงิน
รับเงินเลยล่ะ
สามารถได้เงินได้
รับเงิน
เออ
เออค่ะ
เลย
รับเงินเลย
ยอดตอนนี้
รอมาเก้าเดือน รอมาเก้าเดือน
สิ่งที่เจ้าได้ปรารถนาเจ้าจะได้ภายในห้าวันโอ
ทำหน้ามาตัวทำงานมา
วันที่ห้าพอดี
ตั้ง้แต่เอาปูขึ้นบ้านเนาะปูเข้าบ้านท่านผู้ชม
ย เออ เอาปูขึ้นมาสิ่งดีๆกับเขามาเพราะว่ามันเปิดเปิดเลยเปิด
อืม
มานี่ ยอดเงินตอนนี้อยู่ใน YouTube ก็หนึ่งหมื่นกว่าเหรียญแล้ว
ต่อใด หนึ่งหมื่นกว่า
หนึ่งหมื่นเหรียญ
หนึ่งหมื่น
เหรียญ
นะคะ
กว่าเหรียญ
เท่ากับ
ตกเป็นเงิน
ห้าแสนบาท
มันคือสิอะไรแท้
สิบสามสิบสามสามสิบนะคะ
สามหมื่นกว่า
สาม
สามแสนกว่า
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 เออ
สามแสนกว่าถือเป็นเงิน
ในปีหนึ่ง
อย่าลืม
ก้อนใน
มันก็เท่ากับเงินเก็บเงินก้อนรางวัลใหญ่ยิ่งชิ้นใหญ่เลย
รางวัลเงินเก็บ
อัตราดอลลาร์วันนี้อัตราดอลลาร์วันนี้ประมาณสามสิบเอ็ดบาท
ใหญ่
หมดอ่ะ
สามสิบเอ็ดบาท
มีจะแข่งค่าไปเรื่อยๆนะเพราะว่า
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นจักเหรียญหนึ่งหมื่นจักร้อยเหรียญ
เนาะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยกว่าเหรียญประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเหรียญ
โอ้
ก็เกือบสี่แสนเกือบสี่
แล้วยังไม่ได้คิดวันนี้อีกนะคะ
เออ
แสน
เออเกือบสี่แสน
เกือบสี่แสน
เกือบสี่แสน
ว้าว
อ่าสำหรับมื้อนี้เดือนสกาวสิล่างล้อรถเจ๊แดง
ถือว่าสุด
<laughs>
แล้วก็ล้างล้อรถ
เจ๊แดงก็สิล่างล้อ
เดี๋ยววันนี้จะล้างให้
พหัส Channel
เจ๊แดงก็สิล่าง
เออ เออ
สิล่างพิน
เอา
จัดหนักเลยค่ะ
เตรียมท้องว่างไว้
เนาะ
สิไปล่างล้านใดบัดนี้
เราได้กับไปเฮ้าวันนี้
เออ
ร้านแอร์เย็นๆเนี้ย
เออ
เออ
ดิ
เนาะ
เขา
ดีในความ
ให้ไปกินร้าน
เขาแอร์
สำเร็จ
แอร์เย็นๆ
ซะเนาะ
ของเดือนสกาว Channel นะคะท่านผู้ชม
เนาะเออ เออ
ค่ะโอ้ยมื้อนี้
ก็อยู่กับเดือนสกาวมา
เฮารอ
ดีใจ
ตั้งแต่
มานานเนาะ
น้ำ
อืม
เฮารอมานาน
เริ่มทำ
ดีใจน้ำเดือน
อืม
สิ่งที่เพิ่นล่อมาก
สกาว
เออรอรอมา
เดี๋ยวถ้ารอฟัง ของรัฐมานี่วันนี้
เนาะเนาะ
ของรัฐมานี่ก็สิได้
สิได้เฮ่เด้
เสียแรงว่าสิ
คือกัน
อ
มาเสียแรงว่าสิมาสุยเดือนสกาวนี่ละ
เออ
<laughs> เออเดือนสกาวไป
โมเดือน
เดือน
ก่อน
สกาวเดือนสกาวเร็ว
สกาวไปก็
คุยก่อนเลย
เร็วนะคะ
รัฐมานี่ก็ล่อพินจาก YouTube เนาะค่ะ
มันเป็นมันเป็น
บอกว่า
มันเป็นงานตัวเดียวกันพร้อมกันเด้
บอแมนมันก็เป็นความสุขเด้
อืม
แมน
ผู้หนึ่งใดแล้วเขาเฮ็ดมาได้แล้ว มันสามารถบอกต่อกันไปให้กันได้แบบ
เออ
แมน
มีความดีใจว่าต้องว่าโอ้
แปดเดือนบ่ได้เงินเนาะ
พ่อ
ครับ
แปดเดือนที่
ที่
หมดเออ
ทำงานมา
กิ่ง
เออ
ที่กิ่งนาน YouTube เขาส่งไม่ให้แต่ว่าเขาไม่ลงตำบล
อืมอืมอืม
ลงแต่อำเภอไปรษณีย์ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน
ครับ
แม่น
ครับ
เขาตีกลับเลยสองฉบับ
แม่นแม่น
เก็บนะเงินก่อน
เออ
ฝากถึงยูทูบเบอร์
โอ
เออฝากถึง
นะคะที่กำลัง
้
YouTube
ทำช่องใหม่นะคะ
เออ
บ่ได้หลาย
มัน
ถ้า
ซ้ำ
หลายเลยเด้
แมน
บ่ได้หลายซ้ำเดือนสกาว
ส่งพินออกมาแล้วนะคะ
บ่ได้หลายก็
อืม
ให้ไปเช็คที่ไปรษณีย์นะคะท่านผู้ชม
สร้าง มันเป็นประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่เนาะ
แต่ว่าก็มีความ
เนาะค่ะเพราะว่าของพหัส
อืม
Channel มดก็ตามให้
ภูมิใจบ่ได้หลายซ้ำเดือนสกาว
ตามให้จนได้
เนาะ
รัฐมานี่ได้แค่
คืนเนาะค่ะก็ต้องขอบคุณไปรษณีย์สาขาสว่างแดนดิน
บ่เว้าดอก
ตัวเฮก็ดีใจว่ามันเป็น
นะคะที่ดำเนินเรื่องให้
ตาม
ความภูมิใจที่เราเฮ็ด
เนาะค่ะ
ให้เนาะ
มาเนาะแม่เนาะ
เออไปรษณีย์
การทำงานเท่านั้น
ของพหัส Channel นั่นก็ตามดิเขาตีกลับแล้วไปรษณีย์อำเภอสว่างตามให้
อืม เฮ็ดให้มันผ่านเด้อสู้ๆเด้อผู้ใดเฮ็ดเสู้ๆเด้อ
เออ บอกว่า มีมา
สู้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 
เออ
YouTube สู้ๆมัน
อืม
หน้าเห็นบ่หน้านี่ก็ว่ามึงจะถอดเด้อมึงจะ
ถึงจะได้ยากแต่ว่าได้
ว่าทำท่อ
ถอดเด้อก็
เออ
บ่ได้
พยายาม
เพราะ
อืม
สู้
ว่าเราก็มีไอด
เอาเจ๊แดง
สู้ไปเรื่อยๆ
อลแล้ว
เอาเจ๊
เรา
เออ
แดงเดือนสกาวเป็นไอดอล
เราไม่รู้วันข้างหน้าเราจะเป็นอะไร
แมน แมน
ไอดอล
เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเจ๊แดงทำงานยี่สิบปีอยู่ในกรุงเทพตะล่อนตะล่อน
สู้ คนที่เริ่มต้นใหม่เนี่ยสู้ คือจังเพิ่นนี่เห็นบ่เพิ่น
จ้ะ
เออ
ก็ได้มาหลายซ่องเพิ่นก็ผ่านแล้วเจ๊
มีวันนี้
เจ๊แดงก็
แดงก็มา
เพราะ
มีวันนี้นะคะ
เป็นแล้ว
เพราะให้โอกาสตัวเอง
พ่อ พ่อต่างคนต่างมีประสบการณ์แต่ละหม่องเขาต้องไปกันเป็นทีมเพราะว่ายังมันจะได้มีตัวซอยที่หมุน
เราต้องให้โอกาสตัวเอง
เอาเอา
นุน
แลกเปลี่ยน
ความรู้แลกเปลี่ยนกัน
เอาความรู้แลกเปลี่ยนกันอย่าไปผู้เดียวเถอะมันบ่ไปสามารถที่จะเกิดขึ้นได้
ครับ แม่น
ค่ะ
มีเจ๊แดงเจ๊แดงถ้าเปิดซองเปิดยังขึ้นมาปุ๊บ
มีกลุ่ม ถ้า
ค่ะ
ถ้า
บัดนี้ไอ้ตัวเฮานี่เฮารู้ในจุดนี้ไอ้เจ๊แดงรู้แค่เปิด
ถ้าคุณล่ม เราก็ ช่วยได้แชร์ให้ได้
ค่ะ
ไอ้เฮารู้จุดเงินที่เสียเงินเขามาได้เนี่ยมันถือว่าสุดยอดมากแล้ว
สุดยอดแล้ว
ให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านนี่ผู้ใดที่เฮ็ด YouTube นี่ตั้งใจเลย
อืม
ตั้งใจตั้งใจค่ะผู้ใดกำลัง
เนาะตั้งใจเลย ดีกว่าเราไปเป็นลูกจ้าง
อืม
อืม
ดีกว่าเราไปเป็นตลอนตลอนตาม
อืม
นี่มันมีความสุขกว่ากัน
ชีวิตเปลี่ยนค่ะ
อย่างน้อยๆก็ดีกว่าหาบน้ำขาย
อืม
อ่า
เนาะเออแต่ว่าสุดดีดีดี
นี่ค่ะว่าเราทำงานอยู่กับ
ดี
เมียน
บ้าน
ดีก็หาบน้ำขายพี่น้อง
จบบ่ได้จบบ่ได้มาทำ YouTube
อืมจบไปเลยค่ะ
โอ้ ปหก
นะ
น่ะเจ๊
ค่ะ
ว่า
แดงกับปอ
จบ
ถาม
ซี่นี่กับป
ปหก
เจ๊แดงดูจบบ่ได้
หกเด้อ
เจ๊แดงจบปอใด
เจ๊แดงจบปะไดค่ะ
จบเจ๊แดงจบปสี่ค่ะ
อืม
นี่
จบป
อ้าว
นะคะ
สี่มาเฮ็ด
จบปสี่
เจ๊แดงแล้วจบปสี่
YouTube เนาะค่ะ
อ่า
แต่ว่าเรามาทำ YouTube ในเดือน
มาให้ลูกให้หลานเนาะค่ะ
อืม
ละแสนนะคะละ
แมนแมน
สู้
ติดตาม
แมน
แสน
สู้
เจ๊แดงค่ะ
กว่า
บางเดือนก็แสนแปด
อืมแสนแปดเดือนนั้น
อืม แมน
เออสองช่องเด้
ได้อีหลี
เจ๊แดงเป็นไอ
ได้อีหลีพยายาม
สองช่อง
ดอล
เฮาเฮาพยายามที่
เรามี
อ่า
กระตือรือร้น
เจ๊แดงเป็นไอดอลนะคะท่านผู้ชม
ให้ได้คือเจแดง
ครับ
หนูก็พยายามที่จะกระตือรือร้นให้ได้ที่แบบว่า
เจ๊แดงเป็นแบบอย่างให้เดือนสการ
ให้เหมือนแม่พัฒนาพัฒนาตัวเองทำแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งดีๆมันเกิดสิเกิดขึ้นเฮาคือเฮาสร้างบุญ
สร้าง ผู้หนึ่งเป็นคนหนึ่งก็ตามนี่ก็ลูกตามแล้วก็หลานตามเออให้กำลังใจมดชาแนลด้วยค่ะ
แล้ว บ่ตัวเด้เดี๋ยวสกาวบ่เคยตัวผู้ใดเห็นคลิปมันบ่ เขาจะว่าซ่องนั้นซ่องนี้ตัวเราจะทำงานด้วยความซื่อตรงเรามีอะไรเราบอกหมดแล้วแต่คุณคุณจะมีดวงเราเดินไปเนี่ยเราให้ไปสิบคนเนี่ยคุณจะเอาไม่เอาก็เรื่องของคุณแต่ว่าให้คุณดูเป็นแนวทาง
อืม อืม ครับ
นะอย่ามาดราม่าว่าอย่างนี้เขาทำดีที่สุดแล้ว
อืม อืม
เราเชื่อว่าเราทำดีแล้วเราไม่ต้องไปคอมเมนต์เนี่ย
เราเป็นคนนำเสนอ
บางทีเราไปอ่านเราก็มีจุดเซนส์นิดนึง
คุณจะรับไม่รับก็เรื่องของคุณ
แต่ว่า เราเดินไปเนี่ยให้เราเดินไปในทางที่ดีใครจะว่ายังไงก็ช่างเราไม่ต้องไปสนใจเราทำงานที่ตรง
แต่ว่าเฮากับมา
อืม
นี้เราดีแล้ว
เฮากับมันเป็นคอ
เฮ้าหา
คอ
ปรับเปลี่ยน
ทุกจุด
แก้ตัวอันใดบ่ดีเฮา
ไปเป็น
เมียน
ก็ต้องมา
แนวทาง
เมียน
ปรับปรุงอันใดดีแล้วเฮาก็
เมียน
ที่ไหนดีที่ไหนเด็ด
เฮ็ดให้ดีขึ้นไปอีก
ใช่
เราไปหามาให้คุณพิจารณา
คือเราก็ตั้งใจแล้วว่าเราทำดีที่สุดแล้วพอนอกนั้นปล่อยเอาหูนี่พานเบิดเดี๋ยวสกาวจะเป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยสนใจข้างนอก
อืม
เชื่อมั่นในตัวเองตั้งใจว่าเราทำดีที่สุดแล้วสักวันหนึ่งเห็นไหมทุกอย่างมันก็เปิดทุกอย่างมันก็เห็นเห็นหมดเขาที่ดูเรามาตลอดเนี่ยเขารู้ใจเราเรารู้ใจเขาเขาก็ไปกับเราได้เขาก็มีโชครับโชคเหมือนเราแบ่งแบ่งแบ่งไปทุกคนที่คนให้พรมานี่เขาให้กลับขึ้นได้เบิดเลยเพราะว่าเขาได้พรนั่นไงที่สุดแล้วคืองานเงินเรามีแล้วแต่ว่าเราไม่มีเยอะแต่ว่าเรามีอยู่มีกินมีใช้แล้วก็มีงานที่มั่นคงถือว่ามั่นคงบ่เพราะว่า
อืม
พอยากทำ YouTube กับไปทำค่ะท่านผู้ชม
ถ้าเราเหนื่อยวันไหนเราหยุดพัก
แนวแนวถนัดของตัว
แต่เราขยัน
ใช่
เอง
เราเหนื่อยวันไหนเรานั่งอยู่บ้าน เราไม่ต้องไป
นั่งบ่ได้
แต่ถ้าเราไปทำงานปุ๊บ
<laughs> เจ๊แดงเมื่อยปานใดก็นั่งบ่ได้
อันนี้เวลาเนี่ย
มันเคยไปแล้วจ้ะ
เงินสามร้อยเนี่ย
ครับ
หกสองโมงถึงสี่โมงถึง
มันคืองาน
ครับ
ห้าโมงกูต้องทำงานเร่งรีบให้เขา
เออ
ต้องเดินทางตลอนตลอนเหมือนเจ๊แดงสมัยแต่ก่อนนะโอ้ยคือรถเมล์เหี่ยน
เออ
อืม
เออเนาะท่านผู้ชม
ทำงาน ยี่สิบปี
จบ
มาทำ YouTube ก็เปลี่ยนพัด
เอาคือวางสั่นให้ท่านผู้ชมจบคันว่า
เปลี่ยนผันตัวเอง
อ๋อจบ
จบแล้ว
หน้าประหัด
จบแล้ว
ให้ให้ให้ไปให้ไปเว้าเองให้ไปเว้าเองให้ไปเว้าเองนั่น
Channel ประหัด Channel ก็เดินตามแม่ เดือนก็เดินตามแม่แล้วก็มด Channel ก็เดินตามยายหลานเนาะค่ะ
แต่ถ้าฟังอยู่ให้ท่านผู้ชมจบแล้ววันนี้
สั่งแรงบันดาลใจมาให้เขาถอด
ท่านผู้ชม ให้กำลังใจพวกเฮา
เจ้า
เอา
ห้องท้องห้องท้อง
เจ้าก็ยัดพ่อ
ยูทูบเบอร์
ให้ผู้นี่ลา
อืมเนียน
เอาเอาโทรศัพท์มาบรมานี่
ให้พ่อ เอามา
เอามามาสมัครเน็ต
อืมนั่นเพื่อนเฮ็ดหยังอีก
เอา น่าคือว่าอันนี้ห้องไว้
<laughs> สิเฮ็ดเอ่อ
เดือนสกาว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้คอยเดี๋ยวเย็นๆต้องไปคุยกับปูนก่อนเห็นออกจากนี้ก่อน
เขา ให้
เออ
อืม
ทำทำงานก่อน
เราเราว่างไปเราว่างเราไปเด้อ
ให้ให้ให้งานเรียบร้อยมันจังสิบ่นั่น
ไปเราสิพาไปเบิ่งเราว่างเราเราพา
อืม บ่
ยายแห้งว่าคุยมึง
ไปเบิ่งดิ ก็ยินดีกับความสำเร็จของเดือนสกาว Channel นะ
ไปคุยได้เดือนแต่เก่าอันนี้แล้วว่า
<laughs> เออเพิ่นก็ว่าเพิ่นคักก็เดือน
คะหลังจากที่ ทำคลิป
ฟังเดือนแต่
สกาว
มา
เก่าจัก
เสียสิ
เก้าเดือนสิบเดือนเกือบหนึ่งปี
สองสามหมื่นกันมาเลย
เขา
บอกโอ
นะเออ
ในที่สุ
หัวเขาไป
้
ดก็ประสบความ
เร็ว
เพราะว่ามันมี
สำเร็จนะคะ
หัวไปเร็วกว่าเฮา
เด็กน้อยเขากำลังสิเฮ็ดให้เด็กน้อยอยู่พุ่น
บ่
ก็ยินดี
อ๋อ
อยู่
ในความสำเร็จ
อ๋ออ๋อ
อยู่นอก
ของพี่สาวเนาะค่ะ
อ๋อ
เอาอยู่นอก
อืม
ก็เป็นเอื่อยนะคะ
อืม
เขาว่าเอาอีเมลมาเอา
ก็มดก็
อืม
เบอร์โทรมา
เออถ้าเขาค่อม
มีเดือนสกาวแล้วก็เจ๊แดงนะคะเป็น
โดน
บ้านนี้ก็เดือนแต่เก่าโอเคแล้วเอาอยู่นี่ละเฮาว่านี่
แบบอย่างนะคะ ก็จะเดินตามรอยเจ๊แดงแล้วก็เดือนสกาวนะคะ
จัดอยู่นี่เลย
เขาว่าให้ซองเสแดดผู้สั่นเขาว่าให้ไปเบิ่งสั่นวันคันเห็นตกลงมา
ค่ะยังไงก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากทำ YouTube ก็ลองทำดู
เอ๊ะ ตอนนี้เฮาเบิ่งกันนะ
ให้ซองใส่แดดติ
นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าบ่ต้องเบิ่งดอกว่า
เป็นนายจ้างของตัวเองนะคะ
แต่เบิ่งอยู่ในผลแหละชั่วกว่า
ไม่ต้องไปแข่งกับใครนะคะท่านผู้ชมที่สำคัญก็ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ
อ้าวผู้ใดสิเก็บให้เฮาเนาะบัดนี้ โอ้พุ่นครัวเพิ่น
สำหรับคลิปนี้
อยู่นี่ดิ
เดือนสกาว
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ต้อง
เพิ่น
นั่นแหละนั่นแหละค่ะ
รอพิน ไม่ต้องรอพิน
ค่ะ
ถ้าผ่านก็คือเชื่อมโยง AdSense ไปเลยอื้ม
โอ เข้าใจแล้วอย่างนี้ถ้าเราเดี๋ยวเดินสกาว
เข้าใจไหม ไม่ต้องรอพิน
โอเค
อ่าพินเดียวเพราะว่าหนึ่งอีเมลแค่พินหนึ่งพิน
เกิดกรณีเขาส่งพินมาจังสิเดเดือนคนเดิมส่งพินมาแล้วแต่ว่าเฮาเอาตัวพินคนเดือนเดือนคนเดิมไปเชื่อมกับเดือนสกาวเด้
เราต้องเปลี่ยนแปลงเนาะ
ได้บ่ติ
เป็นถ้าเป็นคนละอีเมลนี่ก็ต้องของของใครของมัน
มันไม่ได้
เออ
ค่ะ
ครับ
คนของใคร
อ๋อ
ของใคร
ของมัน
ไม่น่า
ของมัน
เด้เดือน
ไม่น่าเราจะไม่ได้
ครับ
เออบ่ได้เด้
ของใครของมัน
เอาอย่างนี้
คนละ Gmail
เดี๋ยวจะลองเปิด
นี่ช่องอันนี้เข้าให้แน่นี่เอาช่องของอัน
ก็เปลี่ยน Gmail ใหม่แล้วก็นี่เลยรอผ่านปุ๊บโฆษณาเข้าปุ๊บ
ผ่านแล้วนี่ช่องตามล่าหาหวยรวยๆ Channel นี่
ต้องเปลี่ยน Gmail มันมี
เขาบอกให้เชื่อมกับอันช่องเจ๊แดงคนเดิม
มันมี Gmail เก่าไหมเนาะที่เพิ่นบอก
มีมีอยู่ในนี่ล่ะ
แต่วิธีเชื่อมของกันคนละ AdSense นี่ผมบ่เข้าใจ
เมียนค่ะ
แต่ว่าอีเมลเดียวกันนี่เจ้าสิเฮ็ดจักห้าร้อยช่องก็
อืม อ๋อเออคนละ Gmail
สามารถอืม
นี่ต้องมาถามสิน
อ่า
คนละ Gmail แต่ว่า
เฮฮา เนาะ ต้องมาถามแต่สิน
เดี๋ยวนี้รายได้ผมมีอยู่สามช่องอืม
นี่นี่ต้องมาถามผู้เชี่ยวชาญโอเค
สามช่อง ผมจะให้ลูกอีกหนึ่งคนทำเดี๋ยวนี้ผมให้รัฐมณีดูแลอยู่อีกช่องหนึ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังเหลืออีกช่องหนึ่งจะให้ลูกสาว
ค่ะ
ดูแลอีก
ค่ะ
ช่องนี้คือเฮฮาพอม่วนผมยังดูแลอยู่อืม
ยัง ยังยืนอยู่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
อืม แต่เงินก็เข้ามาทุกเดือน
ค่ะเห็นไหมท่านผู้ชม
เพราะว่าเป็น AdSense เดียวกันเชื่อมโยง AdSense
มันไม่ได้ยากเลยเนาะ
อืม
ไม่ได้ยากเลยครับ
มันไม่มันไม่ได้ยากเลยตั้งใจเนี่ยเห็นไหม
อืม
ครับ
ประสบความสำเร็จมาแล้วเรามีตัวช่วยที่ดี
ครับ
นะเราแบ่งความรู้ซึ่งกันและกันเนาะ ถ้าเราสินเฮฮาก็รู้ในจุดนี้ เจ๊แดงก็รู้ในจุดอีกของเจ๊แดง
ครับ
เราสามารถเอามาเชื่อมโยงกันได้
ครับ
ปรึกษาเป็นทีมปรึกษาได้ เราไปเป็นทีมนี่เราเป็นปรึกษากันได้เนาะค่ะ
ครับ
มีอะไรบอกทางบ้านไหมคะ
ตั้งโฆษณาหม้องใดโหลดคลิปบ่ลงหม้องใด
สำหรับยูทูบเบอร์ กว่าจะเป็นมา
สำหรับ
มีเกิดปัญหาตรงใด
ง่ายๆนี่มันง่ายไหมคะ
ครับสำหรับทางบ้านนะ
เราก็ถามกัน
ค่ะ
ผู้ที่คิดอยากจะ
ถ้าใครสนใจอยากจะเป็นยูทูบเบอร์
ค่ะ
ก็ง่ายๆ
ค่ะ
พยายามมั่นใจตัวเอง
ค่ะ
มีความมั่นใจตัวเองสูง
ค่ะ
แล้วก็มีความพยายาม
มีความกล้า
นะครับ ความกล้า กล้าแสดงออกนะครับ ในจุดนี้
เข้ามาในจุดนี้ก็ต้องรับได้ทุกสถานการณ์เนาะ
ให้มั่นใจตัวเอง
เนาะค่ะแมนแมนแมน
นำเสนอตามแนวทางที่ตัวเองถนัดนะ
ความมั่นใจตัวเอง ตามแนวทางที่ที่
เนาะ
ที่ตัวเองถนัด
ที่ตัวเองถนัด
เฮาเลือกคอนเทนต์เจ้าของเฮา
ไม่ว่า
ถนัดแบบ
สิเลือก
เออ
ใด
หาคิดหาคอนเทนต์ดีๆมาลง
ถนัดไปทาง ครับหา ถ้าสร้างคอนเทนต์ดีๆเนี่ยก็โอเค
ถ่ายภาพ ถ่ายภาพอย่างต่ำสามสี่นาทีขึ้นนะ
ครับผ่านเร็ว ครับ
ค่ะ
หนึ่งนาทีไม่เอาเนาะ
มันสม่ำเสมอลง
ครับ
อ่าหก
คลิปเนาะ
ครับมันเสมอลงคลิป
นาทีสามนาทีขึ้นสิบนาทีกว่ามาตรฐาน
รักในงานเนาะรักในงานที่เราทำมันจะ
ครับ ครับ
ประสบความสำเร็จ นะ
มันเป็นรายได้เสริม
เนาะโอ้เสริมเสริมอย่างยาง
หลักเลยล่ะหลัก
อืม
เสริม
เลยล่ะ
หลักเลยแล้วคือเอาตัวนี้มาช่วยเนาะเนาะ
ครับ จะหลักก็ได้
เปลี่ยน
อย่างเจ๊แดงอย่างเดือนสกาวนี่เป็นหลักแล้ว
ชีวิต
เนาะ
อ่าชีวิตเจ๊
อืม
เพราะว่าเราเอาตรงนี้มา
แดงกับเดือนสกาวเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยถ้าประสบความสำเร็จในด้าน YouTube
เมียนเมียนเมียนเปลี่ยนเปลี่ยนแห้ง
อืม ชีวิตเปลี่ยน
แล้วก็ เหนื่อยก็พักเนาะเหนื่อยก็พักได้สำหรับ
เหนื่อยก็พักอืม
อืม
YouTube เนาะ
ครับ
อืม
เพราะว่าวันไหนเราไม่ไปแล้วก็นอน
อืม
พักผ่อนเราไม่ต้องไปเร่งว่าเออนายจ้างต้องมาเออต้องทำงานเงินเดือนมันมันมันเร่งเจ้าของมัน
เป็นนายตัวเอง
แต่เล่นแล้วแต่พอมาทำแล้วมันบ่อยากพักเด้
เมื่อยนะ
อ้าวอยากพักแล้ว
เออเพราะว่า
มีมือใดบ่ที่นอนอยู่บ้านซื่อๆ
อืม
โอ้ยเมื่อยบัดนี้ก็อยากไป
นอนไม่เป็นนอนบ่เป็นค่ะนอน
นี่
มี
บ่เป็น
มีแต่อยากออก
แต่อยากไปนะ
นอน
เป็นงาน
มีแต่อยากไป หาข่าว
สู้ได้ใจสู้
คันเมื่อใดบ่ออก
ราย
เออ
ทางไกลก็ต้องคิดหาเอา
เออ
ราย
มาลง
คิด
ได้มัน
นี่ล่ะ
หา
มากกลางอากาศพี่น้อง
มองใกล้ๆกับไปเพราะถ้าได้ไป
เมียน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 
เป็นคนที่
ไปใส่ก็ได้เขาจะเอามีเขา
คนที่คิด
นี่เป็น
เป็น
แม่งมี
คนเอ่อเป็นแบบที่ว่าคนคิดไม่ถึงบอ
นี่เป็นที่เฮาถนัดแล้ว
ยอมผมแม่งมี
กว่ารายได้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
เนาะ
เมียน
อืม ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วท่านจะรู้เองว่า
อืม
เนาะ
มันมายังไง
อืม
มันเป็นความสุขเลยเดี๋ยว
อืม
ครับมันเป็นความสุขของเรา
สกาวเห็นแม่พ่อนี่เป็นความสุข
อืม เอาเจ๊แดงก็ประกาศว่าอยากให้คนมาทำ
ความสุข มากเลย
YouTube หันมาทำ
ครับ
YouTube เบิด
มาเอาเงินต่างประเทศดีกว่า
เอออยู่บ้านแถวบ้านให้มาเรียนนำเจ๊เจ๊แดง
ค่ะ
เออสาวดำพารวยก็มาเรียนกับเจ๊แดง
อืม
ค่ะ
แล้วก็คนนู่น ทั้งทั้งเพชรบูรณ์ก็มา
เจ๊แดงเราเป็นอาจารย์แล้ว
เมียน
ก็มาทำเนาะค่ะเพิ่นก็มาฝึกทำเพิ่นอยากรู้ว่าโหลดลงจั่งใดบางจั่งใดแต่ส่วนมากเจ๊แดงก็บอกไปติดตามอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube
เมียนค่ะ
อ่าในคลิปสอนฟรีตัดต่อฟรีสอนหมดทุกอย่างอาจารย์
บ่คิดว่า เจ๊แดง อายุอยู่ปสี่
อาจารย์ก็เป็นผู้มีพระคุณเป็นครูบาอาจารย์อีกคนหนึ่งเนาะ
สิมาได้ถึงขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ
อาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ทาง YouTube เนาะค่ะ
ระดับอาจารย์ยังอายนะเงินเดือนเจ๊แดง
เมียนเมียนเมียน
<laughs>
เป็นทั้งแม่เป็นทั้งครูได้
ระดับผอยังอายเลย
นะคะ เป็นทั้งแม่เป็นทั้งครูเป็นทั้งให้ทุกอย่างเลย
อืม
ให้ชีวิตให้การงานให้ทุกอย่าง
วิวหลายซับหลายเฮาก็มีโอกาสได้หลายค่ะได้แสนกว่าขั้นแรก
อืม
ตั้งใจ
ก็สิได้หาเงินเดือนเดือนแรกเจ๊แดงได้เจ็ดหมื่นห้า
อืม
เจ็ดหมื่นห้าโอ้ยกูสิลาออกจากงานสิลาออกจากงาน
เพราะว่า เพราะว่าแต่ละเดือนเราได้หมื่นกว่าบาทหมื่นห้าสองหมื่นห้าเนาะ
ลาออกจากงานประจำ
มันอยู่กับความ
ก็เรียกดีใจ
อืม
ขยันของเฮาพี่น้องเอ้ยทำ YouTube
พอเดือนที่สองที่สามยอดตกได้สี่หมื่นห้าโอ้ย
ช่องสินเฮฮานะคะมีอะไรก็
เอ่อ ถ้าคนไม่ดูเราเราก็ไม่ได้เนาะท่านผู้ชม
ตามได้ทุกช่องทางนะคะเพราะว่า
อืม ถ้าคนดูเฮาหลายเฮาก็ได้หลาย
ก็เป็นกำลังใจให้ทางบ้านที่กำลังเริ่มต้น
เราต้องหา
ไม่ว่าจะเริ่มต้นงานอะไรก็ตาม
ทีเด็ดๆอ่า
เนาะ ตั้งใจทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จ เราอยากให้ได้เงินที่ตรงนี้
เขาเจ้าทำอาหารก็ประสบความสำเร็จเนาะเขาเจ้านั่งกินโซ่ก็ปรากฏประสบความสำเร็จ
ตั้งใจ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปหาปู่
ทุกอย่างเลยค่ะท่านผู้ชมตามที่
ที่วัดจุมศรีนะครับตำบลสุมเสาอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ในคลิปนั่นล่ะ แนวใครแนวมันเนาะค่ะถนัดแนวไผแนวมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เจ๊แดงความรู้น้อยชอบเล่นหวยก็มาทั้ง
เป็นกำลังใจให้
ทั้งเว้าทั้งไทย
หวยนี่แหละ
เดือนสกาว Channel ด้วยนะคะ
ทั้งลาวสว่างเลย
อืม
วัดบ้านเจินศรี
ว่าเอาไปรวด
เอาคนไทยก็พูด
ตำบลสุมเสา
เอา
เออคนไทยก็ฟังได้ลาวก็ฟังได้
สุมเศร้ามันก็จะว่ามาได้เด้
อ่ะ
เจ้า
มันสุมเศร้า
เดี๋ยวปู
เอาว่างสิบอก
ว่าหันปูว่างเด้บัดนี้ปูรับแขกเพิ่นบ่ทันได้
เอาท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะเอาความรู้ไปเป็น
พาไปดิ
ประสบการณ์เป็นแนวทางที่ดี
ไปใส่บ่เป็นหยัง
แบ่งความรู้
พาไปเบิ่งต้นไทร
แบ่งความสามารถแบ่งความรู้ประสบการณ์
อืม
การหาคิดหารายได้นำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยอย่าป้าให้เขาไปนั่งห้องเย็นๆใครของ
ขอให้โชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืม